ค่ายนี้เนี่ยเออาร์ก็ร้องเพลงเป็นนะครับโดยเฉพาะคุณเดือนนี่ไม่กล้าให้ร้องนะครั้งแล้วจะขอร้องงานช่วยที่น้องลีโอไปน้องฟอร์มอ่ะแล้วบอกไม่ได้แม่เดี๋ยวเขารู้ว่าเสียงเพราะ แย่งงานแล้วก็ร้องหมด อะไรนะ เอาไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาร้องนะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกกับช่วงซันก่อนนะครับไม่ว่าเป็นเพลงช้าตั้งแต่เพลงแรกถึงเพลงนี้นะครับแต่ต้องบอกว่า ซันจบแล้วในช่วงเพลงเร็วเพลงช้าของซันแต่ช่วงสุดท้ายซันยังโชว์กับน้องลีโออยู่นะครับแต่ต้องขอบคุณทุกท่านแรงเชียร์แรงใจให้วันนี้ด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับถ้าหิว ของกินมากมายเลยครับนะครับเทศกาลงานวัดเขาเหมือนเรายกงานวัดมาสมมุติอยู่ตรงนี้ผมเลยสมมุติเพลงมาด้วยเป็นรำวงให้กับทุกท่านนะครับแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกว่าไม่ได้มาคนเดียวครับ เรามา กับน้องชายหนึ่งท่านอย่างที่รูปที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับตอนนี้แฟนคลับรอแล้วด้วยอยากให้ทุกท่าน
ลูกชายจะมาแล้วนะคะแม่แม่
กรี๊ดให้เป็นกำลังใจให้กับน้องได้รู้ก่อนว่าน้องจะออกแล้วอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กันไว้เลยนะคะแม่กดไลค์กดแชร์กันไปนะคะเปิดค่าการมองเห็นนะคะแม่
ขอกำลังใจให้กับน้องลีโอก่อนขึ้นได้ไหมครับ
ลูกชายจะมาแล้วนะคะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อันนี้ครับกรี๊ดขนาดนี้แล้วก่อนที่จะหมดเสียงกันครับไปฟังกับน้องชายผมคนนี้ครับจะบอกว่าลูกขยี้ตัวแทนพ่อสันติอยู่ตรงนี้แล้วครับผมไปพบกับน้องลีโออธิปครับ
ขอบคุณแม่ แม่จุ๋มต่างแดนนะคะ มอบดาวให้น้อง100 1,000 ดวงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้ มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเป้ทั้งที่อยู่โรงงาน
ขอบคุณแม่เล็กค่ะ
โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อก้อง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยของครับ ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ขอบคุณครับ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วก็อย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมที่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหา ลัย แฟนผมที่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ